เอามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ นิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ T5060 นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น 105 แรง อู้ ยางใหญ่เบิ่มเลยนะ ยางใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ยางโหด โอ้ สายใหญ่นะฮะ สายใหญ่ ดูล้อ ล้อหน้าเนี่ย นะ ล้อหน้าก็ โอ้โห ระดับไหล่ผมเลยนะฮะ ล้อหลังนี่ท่วมหัวเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ สายรถใหญ่นะครับ สายรถใหญ่ FC ดูความใส ความสะอาด ความเนียนดิ โอ้ เดิมเลยนะครับ เดิมเดิม เดิมเดิมเดิม ตัวนี้กำลังล้างเก็บงานฮะ โอ้ บันไดขึ้นอย่างโหดเลย คันใหญ่ ใครหารถใหญ่ รูปทรงนะครับ บังโคลนนะครับ ทั้งสองด้าน หลังคา ประมาณนี้นะครับ การจับขึ้น ดอกยาง สวยๆ งามๆ ตัวนี้รถปี 58 นะครับ รถปี 58 รถปี 58 ใครหารถใหญ่นะครับ 100 แรง 100 แรง 105 สายลาก สายบรรทุก สายไถ อุปกรณ์เขาจะเป็นด้านหน้ากับผานหลังนะครับ ด้านหน้ากับผานหลัง รูปทรงประมาณนี้ ใหญ่เบิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดไว้อยู่ที่ 595,000 บาท รถปี 58 นะครับ 105 แรง 595,000 บาท เอกสารครบพร้อมเลย FC คนไหนสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้ เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ อย่างใหญ่อย่างแรง ทุกอย่างระบบใช้ได้ มาเยี่ยมชมก็ได้นะครับ ที่อำเภอบ้านผือนะครับ อำเภอบ้านผือ สนใจสอบถามได้เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ไปดูอีกลำนะครับ เรามี3ลำที่จะนำเสนอกันวันนี้ลำใหญ่ๆ เอาลำนี้ ปี58 500,000เท่าไหร่นะ 595,000 บาทนะครับ ก็นำเสนอ นะครับนิวฮอลแลนด์105แรงนะครับ สาย ลากสายบรรทุกสายดัน นะครับตำดินกองใหญ่ๆเนี่ยแป๊บเดียว โอเคครับ รอชม อีกคันนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ